ใครมาสร้างทีมแมนยูได้วะ ที่ซื้อเขาก็ซื้อมาให้ตั้งหลายตัวนะ
อาจจะนอนมาหรือมั้ง
โอ้ฉันว่ารับแล้ว รับมา
ถ้าไม่ใช่เอซีมิลานทำไม่ได้นะตีเสมอลิเวอร์พูล3-3เฮ็ดอิหยัง
โอ้อันนั้นมัน ฟุตบอลใน แชมเปี้ยนลีกมั้ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปล่า
ก็นั่นแหล้ว ลิเวอร์พูลนำตั้ง3-0แล้วตีเสมอไปเลย
โอ้ อันนี้มันสมมุติเอาเนี่ย ฝันไปนอนรับสามทีฝัน ว่าไง
แย่มาก ซื้อตั๋วก็ซื้อให้ตั้งห้าคน
โอ้ก็ซื้อมาทำได้แค่นี้
มึงทำอะไรเนี่ยกูจากรู้อะ
ถ่ายรูปวิดีโอ
ถ้าแซง4-3ได้แล้วเรื่องทั้งเดือนเลย แซง4-3ได้แล้วเลี้ยงทั้งเดือนเลย
นั่นทุเรียน
เลี้ยงทั้งเดือนเลย
ตั้งเดือนนี่ใช่ไหม
อืม
อีก
เรื่อง
ที่หามือเนี่ยนะ
ก็เออเนี่ยถึงวันหยุดเนี่ยเลี้ยงเลย
เราอ่ะ
เออ
คุณพระ
เลี้ยงทุกวันพร้อมเอา
เป็นไปไม่ได้ยากอยู่
อัดคลิปเสียงมายัง
เดี๋ยวเลี้ยงให้ทุกวันพร้อมแล้วก็มีหมูลวกให้พร้อมทุกวันพร้อม
อัดไปแล้ว
พี่เค
นะ
ว่าไง
โอเคโอเค เอา
ลองหัวเราะอีกทีนึง พูดใหม่ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าแซง4-3ได้เดี๋ยวเลี้ยงทั้งเดือนเลย
โอเคโอเค
หัวเราะ
นี่หมด
หัวเราะด้วย
ก็ย้อนเป็นไปได้ยากไงก็เลยต้องมีราคาจ่ายแพงไง
แจมแก้ว
โยราคาต่อรองกันเลยต้องหลาย
เดี๋ยวพร้อมต้มให้พร้อม เนี่ยจนปันเนี่ยไม่ได้ยิงเขาจักดอกเลยเนี่ย
มันยิงอยู่แต่มันไม่ได้มันมีแต่เด็กน้อยนี่เห็นหรือยังไง
โอ้มันเล่นบ่เข้ากัน
ทำไมมันไปคนละทิศละทางแบบนั้น
แล้วก็โก บักแพะมันบ่เก่งพร้อม
แก้ววางเลย
สามผัวเลยลูกเดียว
แจมแก้ว
ตั้งเรียงกันสามผัวเลย
บ้านเขาทำถนนอย่างดีนะ
พอละมั้งมันยาวโพดมันตัดต่อยาก
บ้านเอง เขาทำแบบสงบ หมู่บ้านเขาเสริมเหล็กด้วย
สตองสต๊อปไปก่อนช่วงคนเขาไม่คุยกันนั่นน่ะ
บ้านเองอะไรเสียลวด โอ้
ไม่มี กู
ก็ให้เขายิงจากลูกนะเปียง
ก็แมนยูมันไม่เก่งอย่างเนาะ กูก็เห็นนะมึงอะไร
โดนน้ำทั่วกับเบิด
นะ
เออ
อย่าลืมเด้อ
เออเราต้องมาแบบนี้
หมูนี่ต้มให้เลยมื้อละถุง เหล้ามื้อละขวด
เดี๋ยวจะสุดวะนี่ไง เออนี่วะเอา
เฮ็ดจั่งใดของสู
ไอ้เดี๋ยวผมจะยังเด็กน้อยเอาขึ้นมาคัดไม้นี่ไหม ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
บ่มันบ่นั่นเด็กน้อยหรอกก็ มันก็ เฒ่ากันแล้ว ว่ามันเล่นบ่เข้ากัน โตมาเด้นักเตะอะ
หาตัวอยู่ตรงนี้มันได้เข้ากัน
แม่นอยู่มันหัวแต่ มารวมกันได้บ่ทันโดน ไอ้มาได้
ชนะยังมาก่อนแมนยูไม่กินอ่ะ
โอ้ชนะผู้ใดมันแพ้ได้ล่ะบางหนึ่งน่ะ
เอาแพ้ยัง
แพ้ไบรตัน
เออไปตั้นนะแพ้เขาเฉยสินะ
แพ้ตั่ว
โอ้ มาแพ้ไปตั้นแล้วก็มาแพ้ลิเวอร์พูลวะ
เออแพ้ลิเวอร์พูลอีก แต่ว่า ไอ้สารภาพตั้งต้นแล้วต้นซีซั่นแล้ว
เออ นี่รุ่นแชมป์ปะเนี่ย
มีอยู่รุ่นแชมป์อ่ะ
เนี่ย
แชมป์ในประเทศ
ฮะ
รุ่นแชมป์ในประเทศอยู่ แชมป์คาราบาวแชมป์เอฟเอคัพนั่นแหละ
อ๋อ กาไก่กาเกยยังก็ว่าไปแล้วว่าเนี้ย
แต่ดิ
โอ้เมื่อไรมึงจะเอาสปากทีวะเนี่ยกูได้ถ่าย
แต่ดิ เบิดเบิดรุ่นได้อันนั้นเบิดรุ่นแล้ว
เอาเป็นไหมจนนาจะน่าถึงบรรลุ
เสมอเด้
อ๋อ
เสมอเบิดรุ่นนะแม่นบ่
แมน
ทีมแพ้ทีมแพ้นี่รุ่นแคม เตรียมตัว
เนาะ
เดี๋ยวยังไปรุ่นเดียวนั่นเท่าไหร่
กับมันบ่ชนะนี่ไง กับหมายถึงว่าถ้าชนะลิเวอร์พูลได้ก็ลุ้นแชมป์ แต่ว่าสำหรับอาร์เซนอลน่ะมันหมดลุ้นแชมป์แล้ว
นี่ของใครฮะอันนี้ของใคร
ทีมลุ้นแชมป์นี่เขาบ่มามัวมาเสมอมาแพ้เด้ทีมลุ้นแชมป์
อ๋อ
มันบ่ชนะก็มาเสีย ทำไงก็เก่งขึ้นกัน
ฮึบ
โอ้ยคืออีแซงมาได้เหลือแค่10นาที
โอ้ยตัดเอซีมิลานยังทำมาแล้ว10 นาทีน่ะ แต่ว่านี่แมนยู จริงลิน
เพราะงี้นี่ถูกไล่ออกแท้ล่ะบ่เหลือ สงสัยต้องเอาไอ้ พิรุธมาคุมแล้วล่ะแบบนี้
พีวิสรุตนะ
เออพิรุธนี่นะ
อ๋อรุดตะลอยอ่ะ
เออ ต้องให้พิรุธมาคุมละ ได้จากลูกเลยเหรอ
จะว่าไงเนาะแมนยู
เฮ้ยมัน เนี่ยแค่ความสุขเล็กๆเนี่ยเขาก็มอบให้บ่ได้แล้ว
อืม เองก็มากินแต่เปียกถั่วอย่างนี้แหละ
เออ <laughs> สุขเล็กๆนี่ก็มอบให้กันบ่ได้แล้ว
อืม เออ ขยำแตะเปียกถั่วเล่นนี่เนี่ยเองอะ
ถามหาความสุขมาจากไหน
อืมใช่
แค่หวังเล็กๆน้อยๆจั่งซี้ก็บ่ได้
ขนาดหาถั่วในเปียกถั่วมันยังก็ไม่เห็นอ่ะเอา
ถั่วก็เบิด เอ้ย
โอ้ย
อะไรอีก
เนี่ยมาถ่ายฟังแฮปปี้เขาเรื่องเป็นไงเนี่ย
ทำ YouTube ดิ ฟังแฮปปี้เลิกเชียร์แล้ว
แฮปปี้เขาไปหาดูอะไรกันเนี่ย
นอนนอนมาแล้วไปหาดูอย่างอื่นแล้ว
นะ
อืม
อืม
พอแล้ว เลิกเลิกเชียร์แล้ว
เอาลองทำท่าดีใจนี่
น้ำตาดีใจอะไรบ้าง ฟังได้ชนะ
เอางี้ แมนยูแพ้3-0
เนี่ย
รู้สึกไง
ดีใจอะ
เออดีใจ
มันผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วเนาะนอนมาแล้วเนาะตัว ออกไปหาดูอะไรที่มันแบบสบายหูสบายตาแล้ว นอนมาแล้วก็อยู่ได้แล้ว
อืม
จบแล้ววะ
เจ็บไหม
เออ
เจ็บนิดนึง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ใครก็ได้อะมากอบกู้แมนยูดู
อะไรวะ อะไรวะเนี่ยฮะ